ชอบจะถ่ายรูปบ้าง หลบหน่อยพระอ่อยเนน ได้เหรอ อะไรเราไงวะพระเอกมาเหรอเดินอยู่กลางลมฝน รถชนตายหา ปลิวล่องลอยทลา เหมือนหมาโดนเตะ
ฉันต้องรดน้ำให้ตัวเอง
ต้องทนเดียวดายวังเวงอย่างนี
เดียวดายวังเว งอย่างนี้
้ จะส่งดอกไม้จันทร์ให้ใคร เมื่อญาติเหล่านั้นไม่เคยมี รดน้ำตัวเองอีกทีนะ
นะ
เรา
เรา เธอยังใช้ควานหินล่าสัตว์อยู่หรือเปล่า
รู้หรือเปล่า
เธอยังหมักเนื้อไว้ในไส้อยู่หรือไม่
<laughs> ยัง เออยัง
เธอยังเป่าเขาสัตว์ให้เป็นเพลง และบรรเลงมโหรี เธอยังขี้ในหลุมอยู่ใช่ไหม เพลงร็อกเป็นแบบร็อกสมัยเก่าดีกว่า พี่ใหม่
คิดคิดแล้วเฉยสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชแต่ทำไมทำไมยังใส่รองเท้าคู่นี้ <laughs> Look like umbrella เนาะ
Umbrella from Rihanna
Yeah กินส้มตำปูปลาร้าปลาร้าปลาร้าเผ็ดเผ็ดเผ็ด
พอมันกลายมาเป็นเนื้อไทยเคยฟังปะ
อ่ะ
โอ้เจ้านี่พอที่ไม่ต้องมาแย่ ตอนนี้กำลังแย่ทวงเท่าไรมันก็ไม่มี เฮลซิงกินั้นฟินแลนด์ อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ วอร์ซออยู่โปแลนด์กรุงโซลอยู่เกาหลีใต้นิวเดลีนั้นอินเดีย กัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย
จะจบ
มอสโกอยู่รัสเซีย บันดาเซรีเบกวันเป็นเมืองหลวงของบรูไน
สงสารเชอรีนอะ
เพลงพอ ไม่สงสัยแล้วความรักเพราะตัวเธอมาทำให้ชัดปากีสถานมีเมืองหลวงชื่ออิสลามาบัด
อันนี้ก็ กรีดยางอยู่ใต้ให้ปลอดภัย
ไปกรีดยางมอเตอร์ไซค์อยู่ในเกาะ
แล้วเธอไปกรีดยางมอเตอร์ไซค์ทำไม
<laughs> ยังมอเตอร์ไซค์
ให้ไปขี่มอเตอร์ไซค์ รถไฟไม่ใช่รถเจ๊กมันทำด้วยเหล็กฉึกฉักฉึกฉักรถเจ๊กไม่ใช่รถไฟมันทำด้วยไม้กึ่งกักกึ่งกัก แววจะดังสุดน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวกิ่งก้านใบเชิบเชิบไปก้านกิ่ง กิ่งก้านใบเชิบเชิบไปก้านกิ่ง
ไก่ย่างไก่
เผามันขาย ขายถูกถูกแถบจมูกเอาไว้ดม คนเอาไว้ชิงโชคคนเอาไว้ชิงโชคไว้อมกับของคนไทย จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดาไม่มีเบ้าตาเหมือนใครใคร ฉันร้องเพลงคู่กัดดีกว่า
อ่ะ
คู่กัดของพี่เบิร์ดนะ
จ้ะ
อ่ะ
ลิ้นกับฟัน พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี
เดี๋ยวทำนองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอหมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกท
เออี
งั้นเปลี่ยนละกันเป็นเพลงบูมแมลงละกัน
โอเคบูมแมลง
เออเออบูมแมลงบูม
เออ
อ่า
แมลง
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นเช่นดัง บูมแมลงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วนะ
เอาห้าเหห้า จักชาอยู่ใหญ่ เอาห้าห้าให้ทำไมตายเร็วไวปานนั้นน่ะ
เอาฮีฮีคนไม่ดีเขาสะบัดผ้ากัน
อยากแย่แย่ยันคนแก่มันทำอะไรเชื่องช้าเฮ้ ร่าเริงสุดดี
เหมือนนางกำลังเล่นมิวสิกวิดีโออยู่
หล่อเพลงอะไร
ฉันชื่อกิตติพัฒน์เป็นโฮโมอิเล็กตัส ใช้นิ้วโป้งยังไม่ถนัด นะ
เกลียดกันเลยนิ้วโป้ง
นะ ทำไมอ่ะ
อืม
ทำให้ฉันนึกถึงเพลงของนิโคเทริโออีกเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรคะ
เห็นฉันเป็นอะไรคะไดโนเสาร์ใช่ไหมล่ะฮ่ากันนี่อ่ะนะ
สงสาร
สงสารเขาทำไม
ไม่ได้สงสารนางนะสงสารพี่กี้ เพลงอื่นบ้าง
ขอเป็นศิลปินอีกหนึ่งคนจากอัลบั้มเซเว่น
ค่ะ
ตองภัครมัย
หล่อกับเพลงอะไร
หิวไหม กินข้าวกับแตงโมมาหรือยัง
ถ้ายังล่าสัตว์กันหน่อยดีไหม โอ้โอ้โอ้ศึก มันไม่ได้มีเพลงแค่เกี่ยวกับความเชย
อะไรนะ
เพลงเรื่องราวอื่นๆในตัวนางก็ยังมีเออ
หล่อ อะไรบ้าง
เพลงของพี่ตู่นันทิดาเออคือผมบางที่โอบกระหม่อมไว้
หล่อเป็นอะไรจ๊ะ รวมไปถึงเพลงของมอสปฏิภาณด้วย
เพลงอะไรคะ
นี่ชุดอย่างนี้ถ้าชนะก็บ้าแล้ว อยู่ๆกูก็มีหลานก็อีฝนมันหน้าด้านเอาลูกสาวมาฝากงานแต่พอมันจะลาออกแม่งก็ไปเลยอีดอกต้องเอาลูกแม่งมาเลี้ยงนี่คือเรื่องของเจนนี่รู้บ้างเปล่า
มีศพศพอยู่ตรงนี้ก็สวดสวดอยู่ในวัด ฮะ น้องตายดีแต่ไม่มีใครรู้พี่ดูดูร่างก็ยังโอเค
ให้ไปไม่เคยฟื้น จะเริ่มให้ก่อนนะคะเขาไปเดินหัวเราะกับคนอื่นเราคนเดียวนอนร้องไห้ ทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมกินเต้าหู้ยี้ ใจเราเหลือแค่นี้
เรามีแค่นี้อ่ะหนูได้ละให้เขาไปทำไม
ให้เขาไปทำไม ดีๆนะคะเอาใหม่ครับ
ทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมหน้ากูเหมือนพี่
โกงวันในยุคค่ะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้น้องแม่เราเรียกอาอี